กองกำลังผาเมืองแถลงผลการสกัดกั้นจับกุมขบวนการลำเลียงยาเสพติดยึดยาบ้าจำนวน 8,300,000 เม็ดในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย เมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 2567 เวลา 15 นาฬิกา กองกำลังผาเมืองโดยพลตรีประพัฒน์ พบสุวรรณ ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองมอบหมายให้พันเอกกีดากรจันทรา รองผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองพร้อมด้วยพลเอกนฤทธิ์ ถาวรวงศ์ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคเหนือ นาวาเอกสราวุธเถื่อนบุญผู้บังคับหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตเชียงราย เข้าตรวจสอบพื้นที่และร่วมแถลงข่าวกรณีเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 2567 เวลา 1 นาฬิกาสถานีเรือเชียงแสน ตรวจยึดยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้า บรรจุในกระสอบดัดแปลงจำนวน 42 กระสอบ ภายในบรรจุยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้ากระสอบละ 200,000 เม็ดจำนวน 41 กระสอบและกระสอบละ 100,000 เม็ดอีกจำนวน 1 กระสอบรวมทั้งสิ้นจำนวน 8,300,000 เม็ดบรรจุอยู่ในกระบะรถยนต์และวางอยู่บริเวณริมตลิ่งบริเวณริมแม่น้ำโขงบ้านปงของตำบลแม่เงินอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายณหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตเชียงรายอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายหน่วยจึงได้นำของกลางทั้งหมดส่งให้เจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรบ้านแซวเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปทรงศักดิ์พรหมเอี่ยมหัวหน้าศูนย์ข่าวภาคเหนือ News24 ชัยณรงค์อนันทปัญญสุทธิ์รายงาน